เสื้อ A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้องานปักนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นการปักลงไปบนผ้าลูกไม้ตะข่าย นี่ อันนี้คือปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ปักถมได้ลายดอก สีเขาจะเป็นแบบ two-tone dip กันนะคะ สีด้ายกับสีผ้าลูกไม้ตะข่าย แล้วก็ด้านในจะซับเป็นผ้าชีฟองตามสีด้ายเลย detail ตัวนี้นะคะจะเป็นเจาะวีให้โปร่งช่วงอกนะคะ เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น แล้วก็แทรกระบาย อ้อมไปจนถึงด้านหลังเลย ด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นเจาะกระดุมนะคะ เจาะผ่าแล้วก็กระดุมเรียงกัน สี่เม็ด แบบแน่นๆหรูๆเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนคอด้านหน้านะคะ คอด้านหน้าเขาจะเป็นกุนกว้าง แล้วก็พับเย็บรูดระบายรอบคอ คอไม่ชิดนะคะ จะไม่ได้ชิดตั้งแบบใส่ยาก ยังใส่ง่ายใส่สบายอยู่นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าไม่ทิ้งความหรู แล้วก็แขนจะเป็นแขนสั้นเหนือศอกนะคะ ด้านในมีรั้งถ่วงผ้า พร้อมใส่เป็นสม็อกนะคะ ตัวนี้ สม็อกตัวนี้ไม่ได้รัดแขนนะคะ จะเป็นแบบทรงปล่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ารัดให้ทรงแขนเขาเป็นทรงมากขึ้น ลำตัวก็จะโชว์ผ้าเต็มๆแบบหน้าหลังเลยนะคะ ดีไซน์น่ารักมาก คือตัดต่อแค่เป็นระบายแล้วก็แขนพองก็หรูแล้วนะคะ ตัวนี้มาทั้งหมดสามสีคือสวยทั้งสามสีเลย สีแรกจะเป็นฟ้าแบบอมเทาๆนะคะ สีที่สองเป็นสีเขียว สีเขียวอันนี้แนะนำมากคือใส่หรู แมทง่าย แล้วก็นี่เป็นสีแดงนะคะ สีแดงก็หรูอยู่แล้วเป็นสีที่ลูกค้าชอบ สีเขียวตัวนี้จะไม่ได้เขียวแบบฉูดฉาดนะคะ ยังเป็นเขียวแบบคุมโทน แมทออกมาแล้วหรู มีสามสีนะคะ ตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ รุ่นนี้